และตอนนี้ค่ะคุณผู้ฟังแชทชัดโชว์ของเรานะคะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะวันอาทิตย์นี้ก็ต้อนรับนะคะหนุ่มที่แบบว่าเป็นนักสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยทีเดียวนะโอ้ดูภายนอกแล้วดูเขาแบบว่าเป็นคนสบายๆเนาะเป็นคนเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเป็นคนแบบเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเขามาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะเพลงรักสู้ชีวิตนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันค่ะกับเน็กนฤพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องเน็กทักทาย FC 90 ลูกทุ่งรักไทยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับหรือ FC นะครับผม 90 ลูกทุ่งรักไทยทั่วโลกเลยก็แล้วกันครับผม
นะคะเพลงของเน็กนฤพลบอกเลยว่าแต่ละซิงเกิลที่ปล่อยมาเนี่ยที่ 90 นี่แฟนๆขอมาเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
โดยเฉพาะล่าสุดนี้แบบเจ็บส่ำฟ้าเนี่ย
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ทุกๆเพลงเนี่ยมันก็จะติดอยู่ในชาร์ตของ 90 ตลอด
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ
นะคะตั้งแต่เฟซบอกกล้าไลท์ใช่ไหม
โอ้ เพลงนั้นตั้งแต่สมัยเข้าแกรมมี่ใหม่ๆเลย
แล้วมีอะไรอีก โอ้โหผ่านมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะ 6 ปีแล้วครับ 6-7 ปีแล้วครับผม
<laughs> นะคะแล้วก็อะไรคนบอกหูใจ
ครับผม อ๋อครับๆขอบคุณมากครับ
พี่ออยจะชอบมากเพลงนี้ เนาะแล้วก็ อีกเพลงนึงเนี่ยมันเป็นไผ่ใช่ไหม
อ๋อ มันเป็นไผใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็แบบว่าดีเจวัยรุ่นของ 90เนี่ยชอบเปิดมาก
อ๋อขอบคุณมากครับผม เพลงมันเป็นไผ่นี่เริ่ม บ่งบอกถึงตัวตนของเน็กแบบเป็นคนอีสานแบบเต็มตัวแล้วครับผม <laughs>
ค่ะ นะคะจนมาถึงล่าสุดเลยนะคะ2566นะคะ
ครับ
เน็กนี่ยังไม่เคยมาคุยกันที่ 90 เลยนะ
ยังครับผมนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
ไปไหนมาคะไม่เคยมาเลยเนี่ย
ไม่รู้เลยครับผมเขาไม่เชิญหรือไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม
<laughs> ทั้งที่เพลงก็แบบว่าติดชาร์ตเยอะแต่ว่าเราเคยเจอกันที่งานลูกทุ่งสแควร์
<laughs> ครับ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 
นะคะ ล่าสุดเลยกับโปรเจกต์เพลงรักสู้ชีวิตนะคะไปยังไงมายังไงคะเน็กมันมาถึงจุดนี้แล้วมันต้องมาสู้ชีวิตในปีนี้
ครับ ต้องบอกว่าอันดับแรกขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนที่ให้โอกาสเน็กได้มีอัลบั้มแรกเป็นของตัวเองก็คืออัลบั้มแรกของชีวิตเน็กเลยนะครับผมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มันจะรวบรวมความเป็นตัวเน็กมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปหาเน็กตั้งแต่สมัยตั้งแต่เข้ามากรุงเทพแรกๆว่าเอ้ยสู้ชีวิตแบบไหนบ้างอะไรยังไงนะครับผมก็เลยได้ชื่ออัลบั้มว่าเป็นเพลงรักสู้ชีวิตเพราะตัวเน็กเองเนี่ยสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ โอ
นะครับผม้ก็เลย ในอัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงเกี่ยวกับความรักนี่แหละจะเป็นความรัก
ค่ะ อืม
แบบหนุ่มสาวความรักแบบรักครอบครัวหรือรักอะไรก็แล้วแต่ที่มันบ่งบอกถึงความสู้ชีวิต
ค่ะ
บ่งบอกถึงความผิดหวัง
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่ท้อนะครับผมล้มแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่อะไรประมาณนี้
นะคะถือว่าโปรเจกต์นี้แล้วก็เพลงที่ปล่อยให้ฟังกันอย่างที่ 90 เนี่ยแฟนๆก็จะได้ฟังไปแล้วกับสู้บ่สนฟ้า
ครับผม
นะคะมันเป็นตัวตนของเน็กเลยใช่ไหมคะ
สู้สนฟ้าเรียกได้ว่าเป็นเพลงเปิดอัลบั้มที่
อ๋อ
บ่งบอกของตัวตนของเน็ก 100% เลยนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งบางทีที่เราเข้ามาทำงานในกรุงเทพตั้งแต่สมัย
อืม
พอจบม.6 เน็กต้องบอกว่าเน็กยังไม่ได้ศึกษาต่อ
ค่ะ
ในชั้นปริญญาตรีนะครับผมก็คือจบแค่ม.6
อื ม
แล้วเข้ามา
ค่ะ
ทำงานอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับผมมันก็จะมีความสู้ชีวิต จริงๆนะครับผมพอเนื้อเพลงออกมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเองมาก
อื ม ค่ะ
พอสมควร
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงบอกว่าเหนื่อยบอกว่าท้อก็จริงนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วมันจะบอกกับใจตัวเองเสมอว่าเฮ้ยท้อแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ท้อแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่สิวะอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อนะคะนอกจากเพลงที่เราได้ฟังกันแล้วเนี่ยนะคะเพลงเนี้ยคือเน็กเป็นนักมวยด้วย
ใช่ครับผม
เป็นนักมวยจริงๆในชีวิตจริงเลยใช่เปล่า
นักมวย ชีวิตจริงๆเนี่ยก็เคยชกสมัยตอนอยู่ม.4 ถึงม.1 ครับผม
โอ้เดี๋ยวนะอยู่ม .4 <laughs> ถ้าวันนี้นะคะพี่ออยทำอะไรผิดพลาดเน็กไม่โกรธพี่นะ
ป .4 ป.4 ถึงม.1 <laughs> โทษทีครับ ไม่โกรธครับผม
ไม่ชกพี่นะ <laughs> เดี๋ยวเผลอมือลั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเคยเป็นนักมวยมาก่อน
ไม่เอาครับผม <chuckles> เคยครับผมเคยครับ
อ๋อนะคะแล้วก็ชีวิตผกผันมาเป็นนักร้อง
ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าก็ดีแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าชกมวยมันก็เจ็บตัว
อา ค่ะ อื
หน่อยนะครับผมแต่ว่าพอมาเป็นนักร้องก็
ม ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งครับผม
อืมค่ะทีนี้เนี่ยเราก็เลยนำความที่เคยเป็นอาชีพของเรา
ครับ
มาใส่ในเพลงนี้
ใช่ครับผม
จะได้ฟังทั้งเพลงแล้วเขาบอกว่าได้ดูหนังด้วยมันเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับต้องบอกว่า อัลบั้มเนี้ยจะแตกต่างจาก ซิงเกิลทั่วไปนะครับผมอย่างเพลงหลายๆเพลงที่ได้เคยทำมาก็จะเป็นทำเพลงมาเป็นตัวตั้งแล้วก็เราก็จะทำ MV
ค่ะ ประกอบ
ประกอบกับเพลงนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเราจะทำหนังขึ้นมาเป็นตัวตั้งก่อนว่าแบบเอ้ยเราอยากทำหนังที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเน็กให้มากที่สุดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะหยิบเอาส่วนหนึ่งของหนังแต่ละตอนมาเขียนเป็นเพลง
อาค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับผมอย่างเพลงรักสู้ชีวิตเนี่ย มันก็จะเป็นตัวครอบของอัลบั้มไว้ว่ามันจะเป็นเพลงรักที่สู้ชีวิตนะแต่แยกออกมาเป็นแต่ละ
อื ม
part ก็คือเพลงแรกของอัลบั้มก็คือเพลงสู้บ่สนฟ้าสู้บ่สนฟ้ามันก็จะหยิบเอาเรื่องราวของ
ค่ะ ค่ะ
ตัวละครณเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่ามันต้องสู้สิวะ
อืม ค่ะ
เพื่อใครสักคนที่อยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้ครับมาแต่งเป็นเพลงนะครับ
อา อ๋อ ค่ะนะคะก็เราจะได้ดูหนังด้วยซึ่งพี่ออยอะเข้าไปดูแล้วนะคะ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
การแสดงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles> ขอบคุณมากครับ <laughs>
<laughs> คือมีดราม่ง drama เจ็บตงเจ็บตัวโอ้โฮแผลฟกช้ำดำเขียวเนาะ
ครับ ครับผม
เออนะคะเราต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะไปเรียนเพิ่มการแสดงหรือว่ามีการคุย project นี้มันยากง่ายขนาดไหนกว่าจะสำเร็จเป็นอัลบัมนี้ขึ้นมา
ต้องบอกว่าถ้าใน part ของการแสดงอ่ะตัวนี้เคยมีประสบการณ์ในการทั้งเล่นละครเล่นหนังหรือเล่น
อ๋อ
MV ในหลายๆเพลงที่เน็กทำมาบ้างอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วส่วนนั้นด้วยความที่เวลา
ค่ะ อา
มันกระชั้นชิดแบบมันล่วงเลย
ค่ะ ทุกอย่างมันต้องทำให้เร็วอะ <chuckles>
อ่า ใช่ครับผมมันก็เลยไม่มีเวลาได้ไปเรียนอะไร
ค่ะ
สักเท่าไหร่นะครับผมก็เลย
อา
ใช้คำว่าครูพักลักจำแล้วกันว่าแบบเอ้ย
อ๋อ
ตีโจทย์ ว่าตัวละครตัวนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ไปเล่นไปแสดงเลยครับผมแต่เราก็ได้อ่านบทแล้วก็ทำการบ้านไป
ค่ะ อื ม
ไปก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ นะคะนอกจากเพลงนี้เนี่ยนะคะได้ฟังเพลงนะคะได้ดูเป็นหนังด้วยนะคะยังมีอีก4เพลง
ครับผม
ถูกไหมคะในอัลบั้มนี้
ใช่ครับผม
ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยใช่ไหม
ตอนนี้
พอจะเปิดเผยได้ไหมว่ามันจะเป็นในเส้นทางไหน
ได้แล้วครับผม
มีอาชีพไหนอีกไหม <laughs>
ครับผมส่วนเพลงที่ 2นี่ขอเปรยว่าเป็นอาชีพบริการแล้วกันแต่จะเป็นบริการแบบไหนแค่นั้นเอง
อ๋อ บริการนะคะมันมีบริการเยอะนะซึ่งเน็กต้องเคยทำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม ใช่ เน็กก็เคยทำงานบริการเช่นเดียวกันใช่ครับผม
อ๋อโอเคนะคะอะแล้วเพลงต่อไปล่ะคะ
เพลงยังขออนุญาตพูดถึงเพลงที่2ที่กำลังจะปล่อยก่อนก็แล้วกันนะครับผมเป็นงานบริการแล้วก็มันจะพูดถึงเรื่องราวความรักของเน็กนี่แหละว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตรักสักทีนะครับผมก็เลยมีชื่อเพลงที่2ว่าอาชีพอกหัก
อาๆ ค่ะ อาอันนี้คือเปิดบอกชื่อเพลงได้เลยนะ
บอกได้เลยครับผม
อาชีพอกหักรู้สึกว่าอาชีพนี้จะมีเป็นกันเกือบทุกคนนะ <laughs> เออ
อาชีพอกหัก ผมว่าทุกคนต้องผ่านมาทุกคนต้องผ่านมาบ้างหรือถ้าใครผ่านมาบ่อยเนี่ยฟังเพลงนี้ร้องไห้ได้เลยนะในความรู้สึกของเน็ก
โอ้เรียกว่าโดนใจโดนใจ
ใช่ใช่ครับผม
อาแล้วเน็กเองนี่คือไม่ร้องไปแล้วร้องไห้ไปเหรอคะ
ก็
<laughs>
ไม่ครับมันไม่สามารถร้องไห้ไปได้เพราะว่าเดี๋ยวอัดไม่ผ่านสักที
อ๋อเดี๋ยวน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> ใช่ครับครับอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรในความรู้สึกของตัวเองต้องอึบไว้ก่อนในเวลาที่อัดเพลงครับผม
ค่ะ อืมนะคะอาชีพอกหักเดี๋ยวฝากติดตามเลยนะคะส่วนต่อไปล่ะคะ
ครับผม ใช่ครับ ส่วนต่อไปเป็นเพลงที่3ก็จะปรับเปลี่ยน จังหวะของดนตรีให้เร็วขึ้นนะครับผมเพลงนี้ชื่อว่าสวยเกินต้าน
ค่ะ โอ๊ย
แต่กินเหล้าเป็นตาย่านครับผม
ว้าย <laughs>
<laughs> หมายถึงเธอสวยมากเลยตอนที่เธอยังไม่เมาอ่ะแต่ว่าพอเหล้าเข้าปากเธอว่าทำไมเป็นอีกคนหนึ่งวะมันดูน่ากลัวจังเลยอะไรประมาณนี้
เออ เออแต่เพลงนี้ก็น่าจะเหมาะน่าจะสนุกนะสนุกแล้วก็แบบว่าเออร้องแบบนักร้องน่าจะไปร้องกันเยอะ
ใช่ใช่ครับผม อะไรประมาณนั้นครับขอบคุณมากครับ
นะน่าจะโดนใจนะคะแล้วต่อไปล่ะคะ
ครับผม เพลงต่อไปคือเพลงบ่ได้ประจำการครับผม
อ
บ่ได้ประจำการก็จะเป็น
ืม
จะมีความเป็นตัวเน็กที่มีความทะเลนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมด้วยความที่
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้ TikTok มันกำลังมาแล้วเพลงใน
อ๋อ
TikTok ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเพลงแบบหยอก ผู้สาวชมผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับผมชมกันไปชมกันมาก็เลยเขียนเพลงแนวนี้ขึ้นมาสักเพลงหนึ่งให้อัลบั้มรู้สึกว่าไม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
dark จนเกินไปไม่เศร้าจนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมีเพลงน่ารักน่ารักชื่อว่าบ่ประจำการเป็นเพลงที่4ครับผม
ค่ะ อ๋อ อา นะมีแบบว่าในมุมสนุกๆบ้างนะคะแล้วเพลงปิดท้ายล่ะคะ
ใช่ครับผม เพลงสุดท้ายเนี่ยกลับมาเป็นตัวตนของเน็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อืม
หลายๆคนชอบ บอกว่าเน็กร้องเพลงเศร้าแล้วมันรู้สึก
เจ็บ
ร้องเพลงเศร้าแล้วรู้สึกว่าเจ็บว่ะ
เจ็บ อย่างเจ็บส่ำฟ้าเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บนะคะ
ครับ <laughs> ครับผมก็เลยจะกลับมาเป็นตัวเน็กอีกครั้งหนึ่งเพลงนี้จะเป็น
<laughs> เออ
เรื่องราวของการที่เราไปรักใครสักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วแต่เราก็รู้ว่าทั้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ตกลงกันแล้วว่าถ้างั้นสถานะของเราก็อยู่กันแค่นี้นะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าของบ่แม่นของเฮา
ค่ะ อืม อื ม อื
ใช่ครับ ของบ่แม่นของเฮาก็คือเขาไม่ใช่ของเราหรอกอะไรประมาณนี้ครับใช่
ของบ่แม่นของเฮา นะคะก็เป็นอันครบถ้วนนะคะทั้ง 5เพลงเชื่อว่าจะโดนใจแฟนๆที่ชื่นชอบฟังเพลงแบบว่าเพลงลูกทุ่งในสไตล์ของเน็กนะคะมันมีความเป็นอินดี้มันมีหลายๆอย่างที่มันผสมกันแล้วก็ฟังได้แบบว่าหลากหลายวัยมากๆด้วย
ครับ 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 ใช่ครับผม
นะคะได้ข่าวมาว่าเพลงแรกที่ปล่อยไปนี่คือยอดวิวสูงมากเลยทั้ง MV ก็ผ่านล้าน TikTok นี่คือคนเล่นเยอะใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ก็เรียกได้ว่าอย่างท่อนแรกของเพลงสู้บ่สนฟ้านะครับผม
ค่ะ
เน็กลงเสียงเปล่าๆไปก่อนคนก็เล่นโอ้โฮหลายหมื่นคลิป
ที่ TikTok อะเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ครับผมหลายหมื่นคลิปเลยนะครับผมคนก็ไปเล่นแล้วก็รู้สึกว่าท่อนนั้นมันเศร้าจังเลยนะครับผมแต่เขาก็ไม่คิดนะครับว่าแบบว่าพอเราปล่อยเพลงออกมาจริงๆแล้วมันจะเป็นเพลงเร็วเพราะว่าคนฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ
teaser ของเราเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพลงช้า
อา
แต่พอเราปล่อยเพลงมาอ้าวเป็นเพลงเร็วที่แบบสนุกสนานเลยเป็นเพลงที่ให้กำลังใจใช่ใช่ครับผม <chuckles>
อยู่ดีๆโยกเฉยเลย <laughs> ถือว่าก็ไปติดตามนะคะเล่นเพลงนี้ฟังเพลงนี้ชมดูหนังคือมันได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะกับโปรเจกต์นี้ของเน็กนฤพลนะคะมาถึงวันนี้เนี่ยเน็กอยากจะขอบคุณใครบ้างคะให้เรามีอัลบั้มแรกในชีวิต
ครับ ครับ ครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณตัวเองก่อนนะครับผมที่ เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรใดๆก็ตามแต่ที่เข้าถาโถมมาในชีวิตนะครับผมก็ขอบคุณตัวเองมากๆที่ ยังสู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมาก็ตามแต่นะครับผม 2คือพ่อกับแม่ขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมเกิดมาแล้วก็คนที่ 3ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในแกรมมี่ที่เล็งเห็นถึงความสามารถหรืออยากให้โอกาสผมนะครับผมให้มีอัลบั้มแรกเป็นของตัวเองนะครับผมจนมีอัลบั้มนี้ได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทางแกรมมี่ทุกคนที่เรียกได้ว่า ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับอัลบั้มนี้ของผมเน็กนฤพลครับผมก็ฝากแฟนๆช่วยฟังอุดหนุนนะครับผมใน
ค่ะ อา ค่ะ อา
แพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมก็ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับผมสำหรับอัลบั้มแรกของผมเพลงรักสู้ชีวิตมี5ผลงานเพลงด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนะคะเชื่อว่าอัลบั้มนี้นะคะโดยเฉพาะเพลงรักสู้ชีวิตที่เปิดตัวไปเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนบางคนก็มีความท้อแท้บางคนรู้สึกว่าตัวเองทำไมมันลำบากจังเลยชีวิตเนาะจริงๆเรายังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะ
ครับผม ครับ
ถูกไหมแล้วก็ยังมีกำลังใจดีๆแบบว่าที่เราสามารถที่จะฟังเพลงนี้แล้วมันทำให้ลุกขึ้นมาสู้ได้
ใช่ครับ
นะคะก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะช่องทางการติดตามของเน็กนฤพลแล้วก็ร้องสดๆให้ฟังในเพลงสู้บ่สนฟ้าเนี่ยเน็กชอบท่อนไหนที่สุดอันเลือกร้องท่อนนั้นให้แฟนๆ90ได้ฟัง
ได้ครับผม
ค่ะ
ถ้าให้ร้องให้ฟังก็เป็นท่อนแรกนะครับผมก็คือ
อืม
เมื่อยแท้น้อคือท้อแท้ว่ากับความฝันที่บ่ไปไส มาไส งานก็หนักความฮักก็แย่มีแต่แผลตืมให้ยอมแพ้ถอดใจ
อื
ประมาณนี้ครับ <laughs> ครับผม
มค่ะนะคะติดตามเน็กนฤพลได้ช่องทางไหนบ้างเอ
ครั่บผมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงนี้ปล่อยแล้วทาง
ย ค่ะ
YouTube นะครับผมก็หาฟังได้ทาง YouTube ของ Grammy Gold Official นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆแพลตฟอร์มนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่าสู้บ่สนฟ้าหรือถ้าให้ง่ายที่สุดนะครับผมอยากฟังเพลงของเน็กหลายๆเพลงก็พิมพ์คำว่าเน็กนฤพลก็จะเจอผลงานเพลงนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมโปรเจกต์แรกและอัลบั้มแรกของผมเน็กนฤพลกับอัลบั้มที่มีชื่อว่าเพลงรักสู้ชีวิตครับผมกับเพลงแรกที่ปล่อยไปแล้วสู้บ่สนฟ้าครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็ติดตามได้ทั้ง5เพลงเลยนะคะที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทยของเรานะคะรวมถึงในช่อง YouTube ของ
Grammy Gold Official ครับ
Grammy Gold นะคะไปเพิ่มยอดวิวดูวนไปค่ะแฟนๆทุกคนเลยนะเป็นกำลังใจให้กับเน็กนฤพลแล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูกทุ่งสแควร์นะ
ครับ ได้เลยครับ
มีโอกาสต้องไปซ้ำนะคะ
ได้เลยครับ
<laughs> เพราะตอนนั้นครั้งนั้นนี่เน็กไปนี่คือก่อนโควิด -19 นะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็หยุดไปแบบ3ปีกว่า
ครับ
นี่เพิ่งกลับมาปีแรกเดี๋ยวหวังว่าคงจะได้เจอกันบนเวทีด้วย
อืมครับผม ได้ครับยังไงเชิญเน็กด้วยกันแล้วกันนะครับจะได้เจอกันอีกนะครับพี่ไอซ์
ค่ะ <laughs> วันนี้ขอบคุณเน็กนฤพลนะคะ
<laughs> ครับ